สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้กันนะครับผมวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ฟุตบอลน่าสนใจมีเพียบเลยนะครับผมมีเกมสำคัญมากมายให้ทุกท่านได้ติดตามกันนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับเรื่องของทีเด็ดฟุตบอลครับเรื่องของทัศนะจัดมาเหมือนเดิมสองคู่นะครับ ก็หลักๆครับมาวันนี้นะครับจะมีในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ใน ลาลิกาสเปนนะครับผมอ่ะไปเริ่มที่ คู่แรกก่อนละกันนะครับไปดูทางฝั่งของสเปอร์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมสเปอร์ตอนนี้นะครับพวกเขาอยู่อันดับเจ็ดนะครับผมสามสิบสามเกม ห้าสิบสามคะแนนนะครับก็ตามหลัง top four ตอนนี้อยู่ ห้าแต้มก็ถือว่ายังได้ลุ้นอยู่นะในช่วงห้าเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับผม ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับตกชั้นไปแล้วนะครับผมตอนนี้มี สิบเจ็ดแต้มนะครับก็อยู่ห่างจากโซนปลอดภัยถึงสิบเจ็ดคะแนนนะครับก็ถือว่า ยังไงก็ไล่ไม่ทันแล้วนะครับผมก็ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับผลงานช่วงหลังก็ถือว่าสเปอร์นะครับก็เพิ่งจะแพ้ให้กับแมนซิตี้มานะครับในเกม นัดชิงฟุตบอล ลีกคัพนะครับผมแพ้ไป ศูนย์หนึ่ง นะน่าเสียดายมากๆเลยนะครับผมก็ แต่ว่าภาพรวมยังมองว่าเป็นทีมที่ดีกว่านะ ถึงว่าช่วงหลังฟอร์มสเปอร์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่า เชฟยูเนี่ยเป็นทีมที่ผลงานแย่มากๆนะครับผม แต่ข้อดีคือตอนนี้พวกเขาตกชั้นไปแล้วนะก็สามารถเล่นได้แบบไร้ความกดดันด้วยนะครับก็เกมล่าสุดชนะไบรตันมา หนึ่งศูนย์ ได้นะครับผม วันนี้ต้องบอกว่าสเปอร์ยังค่อนข้างภาษีดีกว่านะกับการมีเป้าหมายมีแรงจูงใจในการทำแต้มเพื่อจบ top four ให้ได้นะครับผมแล้วก็ ความพร้อมวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสเปอร์ค่อนข้าง full team นะครับ ที่ขาดไปมีคนเดียวคือเบนเดวิสนะครับที่บาดเจ็บนอกนั้นคืออยู่กันครบเลยนะครับซอนฮึงมินแกเรตเบลแฮร์รี่เคน อาเปียเอมิลฮอยสเบิร์กนะครับคือลงกันได้หมดทุกคนนะครับผมก็จะเลยคิดว่าวันนี้ทุกอย่างน่าจะเป็นใจให้กับสเปอร์มากกว่านะครับผมทุกอย่างพร้อมองค์ประกอบดีกว่านะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้นะให้สเปอร์ต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับผมก็ต้องชนะสองประตูถึงจะได้เฮนะครับถ้าชนะหนึ่งลูกก็หูหายนะแต่บางที่อาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า ก็ได้แล้วแต่นะครับแต่คิดว่าวันนี้สเปอร์ดูแล้วน่าจะเก็บผลที่ต้องการได้นะครับดูแล้วสามแต้มไม่น่าพลาดหรอกแต่ว่าจะชนะขาดไหมก็ต้องลุ้นกันนะครับแต่ท่านเชียร์ผมยังมองที่สเปอร์แล้วกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างบาเลนเซียกับบาร์ซ่านะครับถึงจะเป็นการพบกันของสองทีมดังแต่ต้องบอกว่าปีนี้นะครับเป็นปีที่บาเลนเซียค่อนข้างตกต่ำมากๆนะครับปัจจุบันกลายเป็นทีมหนีตายนะครับอยู่อันดับสิบสี่ห่างจากโซนตกชั้นอยู่หกแต้มนะครับ ผลงานของบาเลนเซียคือการไม่ชนะใครเลยตลอดช่วง ห้า เกมที่ผ่านมานะครับผลงานแย่มากจริงๆนะครับส่วนบาร์เซโลนาก็ถือว่าสะดุดมาในเกมล่าสุดนะพลาดโอกาสการขึ้นไปเป็นจ่าฝูงหลังจากแพ้คาบ้านให้กับกรานาดามา หนึ่งสอง นะครับตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ที่สามนะครับเจ็ดสิบเอ็ดคะแนน จากสามสิบสามเกมนะตามหลังแอตมาดริดจ่าฝูงอยู่ห้าคะแนนนะครับวันนี้จะเป็นต้องชนะนะถ้าเกิดว่ายังอยากอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์นะครับผมซึ่งถ้าเกิดดูจากทรงแล้วผมคิดว่า บาเลนเซีย น่าจะต่อกรกับบาร์ซ่าลำบากนะเพราะว่าผลงานไม่ดีจริงทรงไม่ดีจริงๆนะครับกุนซือก็ไม่ได้ดูแบบเก่งกาจอะไรมากมายนักนะครับผมก็บาร์ซ่ายังค่อนข้างน่ากลัวนะผลงาน ภาพรวมดีกว่าเยอะเกมรุกดีเมสซี่ก็คือว่าอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆนะครับผม วันนี้สภาพทีมก็ค่อนข้างฟูลด้วยนะครับตัวที่ขาดไปมีแต่หน้าเดิมๆก็คืออาซูฟาติกับคูตินโญ่นะครับวันนี้ตัวหลักๆอยู่กันครบลงได้หมดนะเมสซี่กิสมันบูสเกต เดยองเปดี้อะไรต่างๆลงได้หมดผมคิดว่าวันนี้สามแต้มไม่น่าพลาดสำหรับบาร์ซ่าอยู่แล้วแต่ว่าราคาเปิดมาวันนี้ก็ถือว่าลุ้นหนักหน่อยเพราะว่าบาร์ซ่าต่ออยู่ หนึ่งจุดห้า ถือว่าแพงแต่ผมคิดว่าวันนี้ทุกอย่างมันค่อนข้างชัดเจนว่าบาร์ซ่าเหนือกว่าก็ดูแล้วน่าจะชนะได้นะครับผมส่วนจะยิงขาดมันก็นั่นแหละต้องลุ้นกันนะครับผม สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่ก็ให้มองไปที่สองทีมต่อเลยก็คือสเปอร์แล้วก็บาร์เซโลนานะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ